อาถรรพ์วิญญาณแม่บัวลอยยังอยู่ริมคลองบางกอกน้อยบริเวณใกล้กับท่าน้ำของวัดชลอเรื่องราวของแม่บัวลอยเกิดขึ้นจากพระและชาวบ้านในย่านนั้นเล่าว่ามีหญิงสาวนางหนึ่งมีอาชีพพายเรือขายขนมในคลองบางกอกน้อยซึ่งใครๆก็เรียกชื่อเธอตามชื่อของขนมว่าบัวลอยวันหนึ่งด้วยความเหน็ดเหนื่อยจึงเป็นลมและพัดตกน้ำไปทำให้ศพของเธอลอยมาติดที่วัดขี้เหล็กเมื่อตามหาญาติๆไม่เจอจึงได้นำศพของเธอมาต้มและเผาเป็นวิธีการทำศพแบบโบราณของชาวบ้านเหลือแต่เถ้ากระดูกพระท่านจึงได้นำกระดูกมาไว้ศึกษาเป็นมรณานุสติปรากฏว่าความเฮี้ยนของแม่บัวลอยเป็นที่เลื่องลือไปทั่วเที่ยวหลอกแม้กระทั่งพระเณรและเด็กนักเรียนจากนั้นจึงได้ย้ายมาไว้ที่วัดพิกุลทองจากนั้นหลวงพ่อสุเทพอดีตเจ้าอาวาสวัดชลอจึงได้ย้ายโครงกระดูกมาไว้ที่วัดชลอจนถึงปัจจุบันกระนั้นอภินิหารความเฮี้ยนของแม่บัวลอยก็มีเรื่องให้เล่าขานไม่หยุดไม่หย่อนไม่ว่าจะไปตั้งอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วคุ้งน้ำโดยเฉพาะเรื่องการให้เลขเด็ดถึงขนาดไปเข้าฝันชายชาวต่างชาติซึ่งเป็นชาวสิงคโปร์ให้โชคลาภแล้วบอกด้วยว่าตนเองชื่อบัวลอยอยู่ที่วัดชลอให้มาตามหาจนชาวสิงคโปร์ผู้โชคดีคนนั้นต้องตามมาสร้างศาลให้ซึ่งเป็นศาลปัจจุบันที่เห็นอยู่นี่เองและนี่เป็นอีกเรื่องราวที่เป็นสิ่งยืนยันได้ว่าแม่บัวลอยยังคงอยู่ตรงสถานที่นั้นศาลริมน้ำวัดชลออำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีและนี่คือเรื่องราวอาถรรพ์ของวิญญาณแม่บัวลอยโดยสังเขปครับชอบใช่กดถูกใจกดติดตามช่องด้วยครับและฝากร่วมกันกดติดตามทาง YouTube ขอบคุณครับ